ครับก็สรุป ผลงานมื้อนี้ครับโอ้เอเดมา
อ่า ไหน
เออเต็ม
อยากมาวะ
นี่จะนอมงาม
ผมอยากมาวะ
สามสอบแล้วครับมื้อนี้
ต้องรถอีกสองสอบ
เอาฝากบอก เอฟ ซี ทั้งบ้านเขาดู
ครับผม
ไปเลย
ทำไม
มาหน่อไม้เด้อหน่อไม้ไรอยู่ไอ้ชลบุรี
เออ อ่า
เออ
สามสามหนึ่ง บองกงสองสามคำเมื่อยแอ่แล่
ทำไมได้ไก่ปลามา
เดี๋ยวนี้จะ จะนอมงามครับโอ้ยทำไมอะไรสำขา ไอ้ไก่ปลามาตัวนึงแล้ววะ
ไก่ปลาต้มไก่ปลากัน
เอาผมได้ไก่ปลามาตัวนึงครับ ได้หอดไก่ปลามาแล้ววะได้หอดน้องไหมโอ้
ต้มไก่ปลากินกับต้มใหม่ไหม
เอาเลี้ยงผู้ดีเลย
น้องไม่กะไรไก่ปลากะไรเขาเนี่ย
ไก่ปลาต้มไก่ปลากัน
อืม
ต้องรถสามสอบก็เอาลงมาอยู่
เครื่องรถดีครับ ผลงานอีกสองสอบครับเครื่องรถ พี่น้องเอ้ยมันเอาลงมาอยู่ เครื่องรถอีกสองสอบครับเอาลงมือพวกสอบหนึ่งโอ้ยพี่ตะนองไม่เต็มอักลากครับ สองสอบใหญ่ๆครับพี่น้อง หลายครับน้องไม่เออ เตรียมสอบครับ น้อยไง เดี๋ยวไก่หูเหรอครับถ้ากันเอาถึงเขาคนละ ได้หลายครับมือนี้ได้หลาย
มาเด้อมาเอาไป
เดี๋ยวไปกินก็เอาไป
เอฟซีทางก่อนแหลมฉบังก่อน
อ่า
มาทางผีเด้อมาทางขอบ ว่าอะไรทำไมเพื่อนกูอยาก ท่านดีอยู่ท่านดีกินดิ ไก่ไก่ปลานั่งกันที่กี้โง่
โอ้ย
พี่โอ แม่อาบน้ำให้แล้วนี้เข้าไปไหม
ไป เอฟ ซี เป็นใครๆ เอฟ ซี
อ่า เอฟ ซี ทั้งบ้านเขาดู อ่า
โซ่หน้าหมดตัวไหม เรา แล้วการซับก็ไม่เหมือนกันมันซับข้างไหนมัน
อืม
ซับล่างต้ม
แก่ไข่แก่ไข่จังหน่อย
หน่อไม่มีแต่น้อยไงครับเอ้ยซ้ำขาหน่อไม่ไรก็เลย ไงครับไงเนี่ย
น้ำน้ำ
เอฟซี ผ้าถึงเขา
อืม เอฟ ซี ทั้งเขาเรดาเพิ่นพาถึงเขาครับมื้อนี้โอ้หลายคักหลายเนี่ยครับ
โซ่เอาไหมเนี่ยโซ่นอนงามแต่ว่า
เออ แล้วบอกหน่อไม้ครับ
อะไร
นอไรล้วนๆครับบ่มีนออื่นผสมเลย
น้ำว่าครับ
เออ
สารน้ำว่าครับ
หลายครับโอ้
พ่อแล้วกูไม่ได้กินเขาวหมู ไม่ยอดอีกไร
บอกไอ้ที่เสียเท่าเลยอาจารย์
มา เอฟซีเสือเถาไม่จะเสือเถาด้วย
เออ ว่า
ฝากถึงคุมวัดเด้อ มาเอาไปแจงได้ไหมไงคือบ่ขึ้นว่าอยากซ้ำน้องใหม่ซ้ำที่กินเลย
ฮ่าฮ่า
แซ่บแซ่บร้านไปเปเอาคนหัวมาเอา
สมัครเหรอ
คุณหนูมาเอาแล้วคุณหนูหลายหลาย คือว่าอยากซ้ำน้องใหม่ ไก่ไก่ปลา
อันนี้ได้ไก่ปลามาตัวนึงครับ
แล้วก็ติ๊กยิ่งเอาแม่นไรถือหัวดังป๊อกเลย คุณมาแท้กูทาย
ไก่ปลาก็ได้น้องใหม่ก็ได้ครับพี่น้องมาเนี่ยโอ้ย เป็นหลายครับ
หลายหลาย เอา เฮ็ดมากินก่อน
ครับไปเลยครับติดตามตอนกินข้าวครับไปเลยครับผม
ติดตามตอนที่
ตามตอนต่อไป
ติดตามตอนเขาเห็นแล้วกินแล้วกินนะครับพี่น้องเอ้ย
ต้มไก่ก่อน
ตอนนี้กำลังคั่วไก่อยู่ครับ
ไก่ให้สมุนไพรก่อน
อืม ของไข่ก็กำลังงาม อืม
ไทยเลย
อีตูใหญ่ ไปท้ายเอายอดมันไว้เดี๋ยวเอาใบแหงไม่ต้ม
เออ นี่
ว่าหรือขายได้ไงต้องตามคุกต่อ
ไอ้รถ
ผมมัน ลงยูทูบตำรวจนำมา
ต้มไก่ใส่
แย่ไม่คือซอย
ใบกะเพราครับพี่น้อง
อีสานเลย
ต้นใบกะเพรา เอ้ยงามครับ ต้มไก่ปลาใส่ใบกะเพรากันเลย
เข้ากินตา
อืม
เยอะ อ่า
อ่า เอฟ ซี ลูก
เอฟซีหน่อย
เอฟ ซี ครับนี่
โอ้ยใช่
พี่โอ๋กันลงยูทูบด้วย
เออ
โอ้ไม่ครับโอ้
บรรยากาศฝนก็ตกครับพี่น้องโอ้ยฝนตก
ดังไฟแล้วก็ต้มไก่
อืม
ดัง
ว่ามันซื้อทั้งไว้โบราณแล้วหมูน้ำขึ้นมาอยู่
หลังไฟต้มไก่กินแล้วครับบาดเนี่ยหลังจากเขาลงมาจากเขาแล้วครับโอ้ยมีหลายพี่น้องเอ้ย เอาใหม่นี่ตัวนอมงาม โอ้ยน้องใหม่เลยเรือนล้วนแล้วครับ เตรียมเอเล่มา โอ้ยบ่อยาก
ว่าแต่มัน
ว่าแต่มันมันว่า ตัวนี้มันมาเอารถ แต่ผู้ใดแบกไว้นั่นแหละแบกว่าไว้ก็บ่ต้องมา
ไปกลับสีโลกเกิง
สี่โลครึ่งนะว่าสี่เห็นว่าโอ้ยไก่ครับไก่เนี่ยสั้นกับสั้นครับ ฝนก็ตกมื่นกับมื่นจะมาหลายครับน้องไหมอ่ะ จะนอมงามรถนออะไรอ่ะ โอ้ยเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย งามผักงามเนี่ย กำลังคั่วอยู่ครับอยู่พูดถึงรถอีกสองสอบมาคั่วสอบหนึ่ง
อืมเพราะวันเดี๋ยวกูกินเขาไม่ได้กินก้อนกู
จังไหนก็ติดตามไปตอนเฮา แกงที่นี่นะครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คุ้มค่าครับ
เขาว่าท่านหอดท้องนี่ต้องมาเศร้านี่ เดี๋ยวกูยืนเอาเถอะใจเย็น
เอาบอกเขาไม่แหวงหรอจาน ฟังเลย
แบงค์มันเขาเนี่ย ไปแหวงมาแล้ว
เออ
เจ้าเสียใจเจ้าไปมามือ
เออได้หอดไก่ปลาบ่เนี่ย
เออไปปลา
โอ้ยไก่ปลาก็ได้น้องไม่ก็ได้คุกคักเลยเนี่ย
เสียใจนะเดี๋ยววันนายพามาร้อยเอา หูแรงแล้ว
โอ้ยแม่จะดูแต่นอกบ่เนี่ยสมมติสบายบ่นอกบ่เนี่ยจ้ะ
โอ้ หนาเลย
หนาแท้ จอกกันครับพี่น้อง
ยาก่อน
อืม
เบาเบาเยอะ อย่าเห็ดหนาละ
อืม
กินเขาก็ได้
บ่เกี่ยว เกี่ยวผมบ่บ่คุ้นนะนะ
เดี๋ยวเขาไม่เกี่ยวอยู่ เดี๋ยวแก้วเข้ามาปะ
ว่ารับเลยขอโทษครับ
อ๋ออ๋อจะได้กันติดตามกันเพื่อนนะครับตอนนี้เขาแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ส่งเลยสักคน
ต้องมวยสักก้อนบาทเนี่ย ไอ้บ้าพวกมันคั่วไก่ก่อนครับ